สวัสดีครับ วันนี้ วันที่ สิบเอ็ด เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มารดหลังจาก สางกอแล้วก็ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่แล้วก็ มูลวัว แล้วก็แกลบดำ ว่าปีนี้ หน่อจะออก เยอะหรือเปล่า แต่ที่ นี่ น้ำไม่ค่อยได้ลด ทำงานประจำอยู่ มันจะมีหน่อเยอะแค่ไหน มีอยู่สิบกอ ที่ป่านาสวนไชยบุรี ปลูกไว้สิบกอ ออกหน่อมาไม่ทันกระแต กระแตแทะหมดกินหมด พอสางกอแล้วก็โล่ง คลิปที่แล้วถ่ายตอนยังไม่สางกอ ล็อกมาก สางกอแล้วก็โล่ง ปลูกไว้ระหว่าง ร่องของ แปลงสวนป่า เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่า จะออกหน่อเท่าไหร่ ครับ